ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ สายการบิน Pa Nok ซ่าพาซิ่งจะนำทุกท่านไปสู่น่านนครค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อนๆ ใครอยากจะไปเที่ยวก็ตามป้ามาค่ะ แต่อย่าลืมรัดเข็มขัดนะคะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ป้าและคุณตินตินก็เดินทางมาถึงจังหวัดน่านนะคะ ป้าและคุณตินตินรับรถเช่า แล้วก็เดินทางต่อไปทันทีค่ะ อ้อ รถที่เช่าเราติดต่อไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะเดินทางมาแล้วนะคะ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
มีความสุขนะ
นัดที่พักเอาไว้ว่าจะเช็คอินตอนบ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นป้าและคุณตินตินก็เลยไม่รีบเร่งอะไร เป็นการขับรถกินลมชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ เดินทางเช้าๆ ป้าและคุณตินตินก็รู้สึกว่ายังไม่ตื่น พลันสายตาก็มองไปเห็น ร้านกาแฟอยู่ข้างหน้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ จอดทันทีเลยค่ะ มาน่าน เราต้องเนิบเนิบใช่ไหมคะ มาร้านกาแฟชื่อร้านคุ้มเวียงพิง คุณตินติน where are you now?
น่านเนิบเนิบ
น่านเนิบเนิบนะคะ คุณตินตินก็เนิบเนิบเหมือนกันอันไหนคะ คุณตินตินเนิบเนิบอือหือเนิบเนิบนะคะ เราต้องทำตัวให้เข้ากับบรรยากาศและตัวจังหวัดนะคะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟกับป้ากันนะคะ เปิดตัวด้วยบราวนี่เพิ่มความอ้วน ช็อกโกแลตร้อนของคุณตินติน มอคค่าเย็นของป้าเองค่ะ ตามมาด้วยเมนูเพิ่มน้ำหนักอีกหนึ่งอย่างคือไก่ทอดนั่นเองจ้า คุณตินตินดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟ ส่วนป้าก็ถ่ายรูปต่อค่ะ แหมก็วิวสวยขนาดนี้จะให้ป้าพลาดโอกาสได้อย่างไรใช่ไหมคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปก็เดินตามป้ามาเลยค่ะ มุมเดียวนี่แหละค่ะ ถ่ายได้เป็นร้อยๆเชียว ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อก็ตามมาดูเลยจ้าไว้มีโอกาสป้าจะแวะมาดื่มกาแฟใหม่นะจ๊ะ ต้องไปต่อแล้วค่ะ ตะโกนรักน่านนครเจ้าค่ะเอ้ย ถนนเส้นนี้ นับว่าเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มีความสวยงาม มีธรรมชาติรอบด้าน ซึ่งได้รับคำชมเชยจากนักท่องเที่ยวเสมอๆ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า ลิลิตพลอก็มา สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำตะละว่า ยู
ถนนนี้สวยมาก จากตัวเมืองน่านมาถึงสันติสุข สันติสุขแล้วเราจะไปบ่อเกลือกันนะคะ ตาม Pa Nok ซ่าพาซิ่งเที่ยวค่ะ ยูฮู ไปด้วยกันนะคะ จากถนนสวยๆ จังหวัดน่านค่ะ น่านเนิบเนิบ
ไปค่ะ ขึ้นรถรัดเข็มขัดเดินทางไปพร้อมกับป้าค่ะ ป้าประทับใจมากมายเลยค่ะ สองฝั่งทางวิวทัศน์สวยงามจริงๆ ไม่ว่าจะมองซ้ายหรือมองขวาก็จะมีป้ายบอกทางและลดความเร็ว พร้อมจุดชมวิวเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
เรามาดูจุดชมวิวกันนะคะ สามารถลงมาถ่ายรูปได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังรถนิดนึงนะคะ ตอนที่ป้าลงมานี้ถนนว่างนะคะ มองซ้ายมองขวาให้ดีนะคะ อยู่บนถนนมันอันตรายนะคะ ดูดีๆจ้า
เมืองไทยมีดีกว่าที่คิด ไม่ไปไม่รู้จริงๆค่ะ และแล้วทริปเราก็เริ่มขรุขระนะคะ เพราะว่านางแบบประจำทริปขอหยุดถ่ายรูปบ่อยเกินไปเจ้าค่ะ แต่นางแบบของเราก็ไม่ได้สนใจนะคะ โพสท่าต่อไปค่ะ ก็เพราะทุกที่คือรันเวย์ เพราะฉะนั้นอย่าได้แคร์ใช่ไหมคะ แต่ไม่ว่ายังไงยังไงป้าก็ต้องเชื่อฟังคุณลุงค่ะ เพราะว่าคุณลุงเป็นคนขับรถให้นั่งนะคะ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาขึ้นรถเดินทางต่อจ้า
สะพ
สะพานอันตราย คุณตินตินบอกสะพานอันตราย เจอเกาะสร้าง
อุ้ยมีน้องหมาด้วย
อึบอึบอึบเนิบเนิบ เนิบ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 จริงๆโอ้ยโอ้ย
ใส่โค้งโอ้ย หลังจากที่ผ่านอุปสรรคแรกมา เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามไม่แพ้กับถนนที่ป้าผ่านมานะคะ ก็อดใจไม่ไหวขอร้องให้คุณตินตินหยุดพักอีกรอบค่ะ เอาจริงนางก็บ่นแหละค่ะ แต่เจอลูกอ้อนของป้าก็เลยจำใจต้องจอดอีกรอบ <laughs> ให้มันรู้ซะมั่งว่าไผเป็นไผ ชีวิตของคนเรานั้นไม่เท่ากัน ช่วงเวลาที่เราจะเลือกเดินทางนั้น ไม่ว่าเราจะเลือกเดินทางไหน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับเส้นทางที่เลือกนะคะ แต่ป้าเลือกแล้วที่จะเดินเส้นทางนี้ เส้นทางที่มีชีวิตที่มีความสุขกับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นทริปไหนๆ ใกล้ไกล ถ้าหากเรามีความสุขในสิ่งนั้น เราก็เลิกเดินกันไปนะคะ ใกล้จะถึงที่พักที่ป้าจองเอาไว้แล้วนะคะ แล้วยังไงคลิปหน้าป้าจะเอาที่พักมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิป ขอบคุณทุกๆข้อความที่ทักทายมา ไว้ป้าจะพยายามให้มากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำมาเรื่อยๆค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดเลิฟ ใครที่ยังไม่ได้กดตามก็รบกวนติดตามป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ Panokซ่าพาซิ่ง ยู จุ๊บจุ๊บ